มาเข้าอีกละ ในการที่จะทำบุญ จะพูดอะไรก็ต้องคิดก่อนเนาะ พอได้ให้ลูกหลานได้กิน แต่ว่าเรื่องกำไร เรื่องอะไร อย่ามาถามยายพรเถอะ ไม่เห็นดอก หลงหลงลืมลืม แล้วบวกก็บ้าอีกต่างหาก หลงแล้วก็ลืมบวกบ้าอีกต่างหาก สดใสหลังจากฝนตก ขอบคุณพี่น้องชาวเรียวทุกคน ชาวเฟซบุ๊กทุกท่านจ้ะ ยายพรหาขาตั้งกล้องไม่เห็น ก็เลยได้ถือ วันนี้มา วันนี้ยายพรแปลก กินนม กินนมสักที นี่ ธุ ขอให้ปังปัง ขอให้ผ่านไป ทุกทุกอย่างที่ทำ ขอให้สำเร็จลุล่วง กินข้างใน มาจ้ะ กินข้างใน ฟังตีระนาด <coughs> โอ้ย มัน กินนมเหรอ ใกล้วัด คือเป็นคนชอบอยู่แล้วนะ มีใจชอบอยู่แล้วก็เลยไม่ เสียงอัน ตี 5:30 เสียงไก่ ไม่ต้องตั้งก็ได้ จ้า มากินนมกับยายพร เมืองพอไม่มี มีแต่เมืองพล ยายพรนั่น ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา แนวตั้งขากล้องยาย ยายพรไปกินข้างในดีกว่าวะ ไปจะบ่มีเสียงอีหยัง กินนมไปเขาก็ว่าบ้าแล้ว ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ถาม เขาเห็นหน้ายายพรอยู่ในจอช่องของยายพรเขาก็ ว่ากินข้างใน มาจ้ะ กินข้างในฟังตีระนาด <coughs> เดี๋ยวจะกินนม เสียงโคตร พ่อหายแม่นะดู
โอ้ยจะหาเลย
หน้าแถวนั่นล่ะ ไม่คัดศรัทธาที่จะ นำตัวเองเข้าไปในอัน โอ้ยยายพรเหนื่อยจะเข้าศีลเมื่อวาน มาถึง กว่าเองจะทำความสะอาดวัดแล้ว กว่าจะสวดมนต์แล้ว กว่าจะอะไรแล้ว อัน ขอบคุณหลายๆน้องสริสริที่เข้ามา ดูยายพร ทำพอไม่ให้อัน ว่าง ทำพอไม่ให้เพราะเราเฒ่าแล้วถ้าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะเขาว่าบางคนน่ะพอเฒ่าแล้วไม่ทำอะไรเลย จะเป็นอัน อยู่ตรงไหน เลยไม่มีเลยถือเอาว่าจะตีระนาดเลยไม่ได้ตี ก็เลยจะฮัมเพลงให้ฟัง <laughs> อะไรเลย คนข้างๆคนแถวคนเขารู้จักเขาก็ว่าบ้า คุยคน เห็นตัวนี้ อะตีระนาด ฟังระนาดของยายพรจากเพลงด้วยจ้ะ ยายคนนี้คือจิบ้าเนาะเขาว่าอย่างนั้นเอง ว่าก็ช่างเขาเนาะ ให้เองสำเร็จก่อน อ๋อขอบคุณน้องสริสริสริหวัดดีจ้ายายพรตื่นแต่เช้าไปออกกำลังกายมาแล้ว ก็เลย ของยายพร คิดว่าทำง่ายของยายพรทำง่ายง่ายบุญ มีทุกที่ที่ให้เองทำไม่จำเป็นพอได้ให้ลูกหลานได้กิน แต่ว่าเรื่องกำไร เรื่องอะไรอย่ามาถามยายพรเถอะไม่เห็นดอกเดี๋ยวยายพรจะลองวางดูมันจะวางได้ไหม บ่เห็น ก็เลยไม่มีขาตั้ง เลยยายพรถือเอา เนี่ย มันก็เลยเป็นเอียงเอียง เสียงอัน ตี 5:30 เสียงไก่ เรียง ขวนเรียง ในการที่จะทำบุญ จะพูดอะไรก็ต้องคิดก่อนเนาะ ยายพรแต่ละวันเนี่ยหลายอย่าง ตอนเย็นยิ่งไม่มีเวลาเลยจ้ะ แต่วันธรรมดาก็เก็บเมื่อไรจะผ่านจักที ใครเข้ามาดูยายพรก็มาช่วยให้กำลังใจยายพรแหน่เด้อ ไอ้ผู้แต่ก็ให้แม่ยายพรสร้างคลิปอีก โอ้ มันให้แม่พรสร้างคลิปอีก แม่พรรู้จักไปเอามาจากไหน พ่อหาให้แม่หน่อยดู มันน่าแถวนั่นล่ะ เรากินขนม เอา วันนี้ยายพรกินนม โดลา ซอนโดเรมี ซอนลา ซอนมีเรโด ขาตั้งพึ่งขึ้นเนี่ย ยายพรนั่นมาจากปั่นจักรยาน ก็เลยได้มากินนม ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมพรปรารถนาเด้อจ้า เป็นวันเสาร์ มาเด้อจ้า มากินกับยายพร ยายพรจะฮัมเพลงให้ฟัง ไม่ต้องตั้งก็ได้ จ้า มากินนมกับยายพร ไลฟ์สดนะจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ แม่พรไม่เห็นโตนาน คอมเมนต์มา หมายถึงขนาดขายดี มีแต่ลูกหลานอยู่ในบ้านซื้อเองจะขึ้นราคาหรือว่า หลงหลงลืมลืม แล้วบวกก็บ้าอีกต่างหาก หลงแล้วก็ลืมบวกบ้าอีกต่างหาก ถึงวันถึงวันก็เสียงโฆษณาเข้า มีแต่เสียงกับเสียง จ้า มากินกัน ก็จะว่าจะตีระนาดหาตั้งหาขาไม่เห็น ก็เลยไม่ได้ตี เฮ้ย จิลองวางดูวะ โดเรมีเรโดมีลา ซอนโดลาซอน ซอน ลาซอนฟา